กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Thitapa Channel นะคะ อันนี้ไอหาที่ตั้งกล้องเพราะว่าต้องย่อนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อายได้ทำโพลนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะให้อายเนี่ยทำวิดีโอนะคะ ถัดไปเนี่ยทำอะไรนะคะ ทุกคนก็โหวตมานะคะ ว่าอยากให้อายนะคะทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าใครมาใหม่นะคะอายกลับสวัสดีก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็แนะนำตัวนิดนึงก็คืออยู่ประเทศสวิสมาตอนนี้น่าจะประมาณ 7 ปี เกือบจะ 7 ปีละ 6 ปีครึ่งนะคะ ก็มาเป็นนักเรียนปริญญาโทที่สวิสนะคะ เรียนด้านการดนตรีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่งงานกับ คุณแฟนนะคะ ก็คือเป็นคนสวิสนะคะ แต่งมาได้ 2 ปีเจอกันที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นคุณครูสอนเปียโนนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ ซึ่งการสอนเปียโนของอายไม่ได้สอนที่โรงเรียนดนตรีนะคะ เป็นการสอนคล้ายๆกับว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เนอะคือทำธุรกิจส่วนตัว ก็คือมีสตูดิโอส่วนตัวนะคะ สตูดิโอเปียโน นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ vlog กัน คือตื่นเต้นมากเพราะว่า ไม่ได้พูดหน้ากล้องนานมากนะคะ ซึ่ง <laughs> อาจจะตื่นเต้นอาจจะใช้คำผิดนิดนึง นะคะ ก็เมืองที่อาอยู่เป็นเมืองเบิร์นนะคะ ซึ่ง การสื่อสารภาษาเนี่ยก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็จะพูดทั้งหมด 4 ภาษานะคะ ก็ภาษาหลักๆ คือที่พูดกันเยอะมากที่สุดก็จะเป็น ภาษาสวิสเยอรมันนะคะ คือคนที่นี่เขาก็จะมีภาษาสวิสเยอรมัน แต่ว่าอายเนี่ยไม่ได้โตที่นี่อายก็จะพูดเป็น Hochdeutsch นะคะ หรือว่าเป็นภาษาเยอรมันเหมือนประเทศเยอรมันนะคะ เพราะว่า อายจริงๆอายฟังภาษาสวิสเยอรมันได้แต่นะคะ แต่ว่าเวลาอายตอบอย่างเงี้ยเวลาอายสอนเด็กเนี่ยเด็กส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะพูดเป็นภาษาสวิสเยอรมันนะคะ แต่ว่าอายก็จะตอบกลับไปเป็นภาษา Hochdeutsch นะคะ หรือ High German ก็คือภาษา กลางของประเทศเยอรมันนะคะ ซึ่งคนที่นี่เข้าใจไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือแต่ว่าถ้าเราเนี่ยหมายถึงว่าเรียนภาษาเยอรมันมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วอยากเรียนภาษาสวิสเยอรมันที่สวิสก็จะมีนะคะ เขาก็จะมีคอร์สสอนนะคะ เป็นสวิสเยอรมันนะคะ แล้วก็ไปสามารถเรียนได้ แต่อายแนะนำว่าถ้าใครที่เพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ ก็เรียนเป็นภาษาเยอรมันแบบกลางไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากให้แน่นทั้งในเรื่องของการพูดนะคะ แล้วก็พวกไวยากรณ์เนอะเพราะพวกเนี้ยคือต้องให้ได้ระดับหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งคุณครูภาษาเยอรมันที่นี่เนี่ยเขาเคยแนะนำไอว่าถ้าอยากเรียนเป็นโปรแกรมภาษาสวิสเยอรมันเนี่ยควรจะเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นอะไรเงี้ยภาษาเยอรมันกลาง ถึงระดับ B2 นะคะ ถึงจะค่อยไปเรียนภาษาสวิตเยอรมันนะคะ มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ไม่ปนกัน เพราะว่าภาษาสวิตเยอรมันเนี่ยเขาจะมีคำบางคำที่เขาคิดขึ้นมาเองบ้าง หรือว่ามีความแปลงๆนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะสับสนตีกันนะคะ โอ้โห พูดมายาวมากมาถึงภาษา ใช่ แล้วก็ภาษาถัดไปเขาก็จะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส นะคะ แล้วก็อิตาลี แล้วก็ ภาษาโรมานิช โรมาเนีย ไอไม่มั่นใจ แต่ว่า พูดกันน้อยมาก ไม่ถึง คิดว่าไม่น่าจะถึง 3% นะคะ ก็จะเป็นภาษาเก่าแก่นะ ก็ ประมาณนี้ คือที่สวิสก็คือจะพูดหลายภาษามาก ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่โซนไหน อย่างเช่นใครอยู่โลซานก็ หรือแถวเจนีวาเขาก็จะพูดฝรั่งเศสนะคะ แต่ไออยู่เบิร์นเนอะเมืองหลวง หรือว่าบาเซลซูริกอะไรพวกเนี้ย หรือแซงกาแลนเนี่ยเขาก็จะพูดเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ก็ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็เกี่ยวกับภาษาก็เม้นมาได้นะคะ แต่ไอจะต้องบอกก่อนว่าทุกคนถามไอมากเรื่องวีซ่าแต่งงานนะคะ หรือว่าวีซ่าเรียนเนี่ยไอคิดว่าไอน่าจะทำเป็นวิดีโอแยกมากกว่า หรือว่าไอรู้สึกไอจะทำเป็นวีซ่าแบบว่าไม่ใช่วีซ่าสิวิธี ตอนที่แต่งงานที่สวิสนะคะ เป็นวิดีโอเก่าก็ลองไปดูได้นะคะไอแต่งงาน ที่สวิสนะคะ ไม่ใช่ที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียด หรือเอกสารเนี่ยอาจจะ ไม่ตรงกันนะคะ อย่างที่ขายที่ไทย แต่ว่าคิดว่าเอกสารการเตรียมพร้อมเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าใครอยากให้ไอทำเป็นพวกเอกสารวีซ่าหรือว่าวีซ่าเรื่องเรียนมาเรียนเนี่ยก็เม้นมาได้นะคะ ไอก็จะทำเป็น วีซ่า ไม่ใช่สิ <laughs> วิดีโอแยกนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ไอจะไปสอนนะคะ สอนเปียโน ส่วนใหญ่ไอจะสอนช่วงบ่าย นะคะ ก็จะเป็นจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์4วัน แต่อีกวันหนึ่งวันพุธเนี่ยไอก็จะขอหยุดนะคะ แต่คิดว่ามีแนวโน้มจะได้สอน 5 วัน เพราะว่านักเรียนตอนนี้ก็ เริ่มเยอะขึ้นนะ ถ้าอัปเดตชีวิตก็เลย ไม่สามารถให้อายทำวิดีโอยาวๆ หรือว่าได้ทุกอาทิตย์นะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ายังมีงานประจำอยู่เนอะ ก็ถ้าทำได้ก็จะทำนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดตชีวิตกัน เราอัปเดตชีวิตไปแล้ว แล้วก็มาดูว่าเราจะไปไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะอายก็จะ ไปกิน อาหารกลางวันนะคะ เป็นอาหารอินเดีย ร้านอินเดียนะในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ กับ คุณสามีนะคะ ก็ตอนนี้ร้านอาหารที่สวิสเนี่ย ก็คือเขาเปิดแค่เฉพาะ terrace นะคะ หรือข้างนอกร้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่มีการทานในร้านนะคะ หรือว่า Take away ก็ยังเปิดอยู่นะคะ แล้วก็ใครที่จะนั่งข้างนอกเนี่ย ก็จะต้องนั่งรู้สึกว่าโต๊ะหนึ่งจะห้ามเกิน 4 คน นะคะ แล้วก็ถ้าจะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องมีการใส่หน้ากากเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานอาหารอินเดียกันนะคะ ก็รอติดตามต่อไปทานอาหารอินเดียก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนเปียโน แล้วก็เดี๋ยวอายจะพาเพื่อนๆไปดูอัปเดตสตูดิโอเปียโนว่าตอนนี้สตูดิโอเปียโนของอายหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ทานให้อร่อยค่ะ ทานให้อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
นี่ค่ะอาหารอินเดีย มาค่ะ เรามา อัปเดตสตูดิโอของอายนะคะ นี่ค่ะ สตูดิโอเปียโนของอายนะคะ อาจจะมี2เครื่องนะคะ นักเรียนก็จะนั่ง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อายสอน2เปียโน เพราะว่า อายอยากให้นักเรียนเห็นเวลาอายนั่งเล่นเปียโนด้วยท่าทางแล้วก็วิธีการเล่นของเรานะคะ แล้วก็เวลาจะแก้ไขโน้ตอะไรเงี้ย นักเรียนจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นสลับกับครูนะคะ ก็เลย สอน2เปียโนนะคะ ครูอายนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนนั่งตรงนี้นะคะ นั่งฝั่งขวานะคะ ก็เปียโนเนี่ยอายโชคดีมากเลย ก็คือตัวซ้ายเนี่ยได้ฟรีนะคะ เพราะว่ามีคนเขาลงประกาศ คือคนสวิสเนี่ยเวลาที่เขาแบบจะย้ายบ้านหรือไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เขาก็จะมีประกาศเว็บ จะมีเว็บไซต์นะคะ ที่แบบว่าเขาบางทีก็ให้ฟรี หรือบางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบให้ราคาที่ถูกมากๆนะคะ อายได้ เพราะว่าอายเขียนไปหาเขาว่าตัวเนี้ยนะคะ ตัวนี้อายุแบบ เกือบ100ปีนะคะ เปียโนตัวนี้ ซึ่งนานมากนะคะ เราจะให้ดู detail นิดนึง เนี่ยค่ะ ดู stand แบบพับเก็บได้อะ คือมันไม่มีแล้วอะ ปัจจุบันนี้คือไม่มีอะไรแบบนี้แล้ว แล้วคือยี่ห้อนี้เขาก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ Bock und Forth เพราะว่า อายพูดถูกหรือเปล่า นี่ค่ะ ยี่ห้อของเบอร์ลินนะคะ เยอรมัน คือเขาไม่ได้ผลิตแล้วเพราะว่ามันนานมาแล้วนะคะ ก็ได้ฟรีเพราะว่าอายเขียนไปหาอีเมลว่าอายเป็นคุณครูสอนเปียโน แล้วอายเนี่ยมีงบ ยังไม่เยอะมาก ก็เลยอยากจะได้เปียโนมาสอนนะคะ เขาก็เลยบอกว่ามาสิ แล้วก็เราก็ไปทดลองนะคะ ก็คือต้องมีการจูนเสียงเปียโนใหม่ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ใช้เล่นนาน แต่เขาก็ยกให้อาย เพราะว่าเขาเห็นว่า อายจะสามารถดูแลเปียโนตัวนี้ได้ดีนะคะ เพราะว่าเราเป็นครูเนอะ เราก็ต้อง เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราต้องดูแล คุณเขาดีมาก อันนี้ก็จะเป็นโอป้านะคะ โอป้าเปียโน เพราะว่าเป็นปู่ เพราะอายุ100กว่าปีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็มีที่มาเหมือนกัน <laughs> เหมือนรีวิวเปียโน <laughs> ส่วนตัวนี้ก็มีที่มาก็คือได้ร้านมือสอง ซึ่งอยู่ข้างในร้านมือสอง ทุกคนจะรู้ว่าร้านมือสองเนี่ยจะวางของแบบเยอะมาก ซึ่งเราจะไม่สามารถมองเห็นวันนั้นเหมือนเดินผ่านแล้วสะกิดว่า เอ๊ะ ร้านมือสองแถวบ้านเนี่ย เหมือนจะมีเปียโน เหมือนจะเห็นเป็นเปียโน ก็เลยถาม เขาบอกว่า อ๋อ มีเปียโนจริงๆ เขาบอกขอยืมเลย ขอเล่นได้ไหม เป็นครูสอนเปียโน อยากได้เปียโนอีกตัว เขาบอกได้สิ ก็เลยไปลองเล่น แล้วปรากฏว่าที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบมาก คือเขาบอกว่า โอ้ เธอเป็นนักเปียโนหรือเปล่า บอกใช่ ฉันจบนักเปียโน เขาบอกว่าเนี่ย เขาจะยกให้ <laughs> ยกให้กัน ยกให้ไปเลย เพราะว่า น้องอะไม่น้องสิต้องเป็นลุงเพราะเขาอายุมากกว่าเรา ลุงเปียโนเนี่ยเขาเหมือนอยู่มานานแล้วแล้วก็ไม่มีใครมาซื้อสักทีแล้วเขากำลังจะโละของเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยจริงเหรองั้นฉันขอจองไว้ก่อนนะแต่ว่าฉันจะให้เงินฉันไม่เอาฟรีหรอกอะไรเงี้ยเพราะของซื้อของขายอะนะคะเนอะเพราะตัวนี้เราก็ได้ฟรีแล้วเราก็แอบมีความเกรงใจนิดนึงเนอะแต่ว่าเราต้องไปเอาที่บ้านเขานะคะหรือที่นั่นแล้วก็คือหมายความว่าเราจะต้องเสียค่าขนส่งนะคะของเปียโนซึ่ง2ตัวนี้ค่าขนส่งไอโดนไปเกือบ 40,000 บาทของเมืองไทยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงถ้าหมายถึงราคาที่สวิสนะคะ อันนี้ก็เลยจ่ายเขาไปนะคะตามความเหมาะสมสภาพเสียงต่างๆนะคะก็ให้เงินเขาไปแล้วก็2ตัวนี้ต้องมาจูนเปียโนอีกทีเพราะว่า คนไม่ได้ใช้นานนะเนอะแต่ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีมาก นะคะเนี่ยคือเป็นเปียโนสตูดิโอของอายนะคะแล้วก็ อายทำเป็นบอร์ดนักเรียนด้วยเผื่อนักเรียนคนไหนรู้จักกันเขาก็จะไปดูนะคะนี่คือนักเรียนของอายนี่ยังไม่ทั้งหมดนะจริงๆอันนี้คือใครจะถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายรูปก็ได้ก็จะมีชื่อนักเรียนแปะเอาไว้แล้วก็อายุของนักเรียนนะคะแล้วแต่ใครจะไม่บอกอายุก็ได้ <laughs> ถ้าเป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกอายุนะคะและตรงนี้ก็จะเป็นที่ปริ้นงานของอายนะคะโต๊ะก็ได้ฟรีอีกแล้ว <laughs> ทุกคนต้องถามแน่เลยว่ามีอะไรที่ซื้อเป็นของตัวเองบ้างเครื่องปริ้นนะคะ <laughs> ไม่โต๊ะอ่ะคือคนที่เนี่ยเวลาเขาไม่ใช้ของอ่ะ เขาจะชอบเอาไปไว้ที่หน้าบ้านแล้วเขาก็จะเขียนว่า gratis zum Mitnehmen นะคะภาษาเยอรมันแปลว่า เชิญหยิบไปได้เลยฟรีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสีที่อายชอบมากนะคะสีนี้สีฟ้านะก็เลยโอเคงั้นเขาให้เราฟรีเราก็เอาสิคะ <laughs> ถูกต้องเพราะว่าเรามีงบประมาณไม่เยอะเนอะแล้วเราอยากแบบทำธุรกิจส่วนตัวอันไหนเราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะอันนี้ก็คือเครื่องปริ้นไว้ปริ้นโน้ตให้นักเรียนนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตารางนักเรียนนะคะที่อายช่วยกันออกแบบกับคุณสามีนะคะว่า นักเรียนวันนี้จะมาเรียนกี่คนนะคะสีสีหลายๆสีก็คือ กี่นาทีนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนอะสีหนึ่งก็เรียนครึ่งชั่วโมงอีกสีหนึ่งเรียน45นาทีอีกสีหนึ่งเรียน1ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะเป็น plan ให้นักเรียนหรือผู้ปกครองเนี่ยดูด้วยกันได้ก็จะเห็นก็คือเราสามารถ plan ได้เลย4อาทิตย์นะคะ สมมติผู้ปกครองคนไหนอยากมานั่งดูลูกนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาให้ท่านค่ะตรงนี้ซึ่งโซฟา นักผู้ปกครองบอกว่าโอ้ครู อายค่ะขอผ้าห่มหน่อยค่ะ <laughs> บอกว่าโซฟานิ่มน่านอนนะคะก็แล้วแต่อายไม่มีปัญหาเลยถ้าผู้ปกครองจะมานั่งฟังลูกหลานนะคะเพราะอายคิดว่ายังไงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เขาต้องฟังว่าลูกหลานเขาแบบว่าเล่นไปถึงไหนแล้วเรียนเปียโนไปยังไงบ้างนะคะอายก็เลยมีโซฟาให้ทุกคน นะคะให้มานั่งฟังนี่ก็คือเป็นสตูดิโอของ อายนั่นเองนะคะเดี๋ยวทุกคนจะถามว่าตกลงอันไหนซื้อเองบ้างจะบอกให้ว่าอันไหนซื้อเอง รูปภาพนะคะที่อายซื้อเอง อันนี้คุณสามีก็สปอนเซอร์ให้นิดหนึ่งรูปภาพ2รูปภาพนี้นะคะอายก็มีนับถือ ทาร่านะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพนี้เพราะว่าเศียรของทาร่าตรงกับสีทองพอดีนะคะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยเป็นรูปที่อายชอบมาก เพราะว่ามันเป็นรูปหนังสือนะคะ หนังสือแล้วก็ มีปีกขึ้นมาเห็นไหมคะ เหมือนว่ารูปนี้คนที่เขาว่าเขาตั้งชื่อว่า Free Your Mind นะคะ ก็คือเหมือน ปลดความเป็นอิสระจากหนังสือหรือปลดความแบบ เป็นตัวของคุณทำนองเนี้ย ซึ่งอายว่ามันเหมาะกับสตูดิโอของอายนะคะ เพราะว่าเราอยากให้นักเรียนเนี่ยเรียนในหนังสือก็จริง แต่ว่าในที่สุดแล้วนักเรียนก็ต้องเล่นเปียโน เล่นดนตรี เป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็อาจจะตั้งรูปนี้ไว้นะคะ บนเปียโนของนักเรียนนะคะ ซึ่งอายว่ามัน รูปภาพมันทำให้ห้องมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า2รูปภาพพอ นะคะ อันนี้คือสตูดิโอของอายนั่นเองค่ะ สอนเปียโนเสร็จแล้วนะคะ อาชีพใหม่ของอายคือ คนสวนนะคะ <laughs> อันนี้อายก็จะมี ปลูกฟักทองเอาไว้นะคะ ผักสลัดแล้วก็ราดิสลี่นะ ขึ้นมาแล้วราดิสลี่สีแดง เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นผัก ยุโรปนะคะ แล้วก็ อายก็จะมี ปลูกมะเขือเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ ผักสลัด เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีพวกผักชี ฝรั่งเลยนะคะ ซ่อนอยู่ตรงนั้น นะแล้วก็อันนี้แปลงผักอันนี้ของอายนะคะ เตรียมเอาไว้สำหรับปลูกผักไทยอย่างเดียว มีขึ้นมานิดหนึ่ง นะคะ ก็จะมี2แปลงผัก อันนั้นคือมะเขือ นะคะ แล้วก็ข้างหลังของอายก็จะเป็นมะเขือเทศ นะคะ ต้นเล็กมากยังไม่ขึ้นนะ ก็รอดูต่อไป นะคะ ก็คุยกับเพื่อนบ้านแล้วเขาก็อนุญาตให้อายปลูกผักนะคะ ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็โชคดีมากนะคะ ก็ปลูกผักไว้กินเองนะ ช่วงซัมเมอร์ นะคะ อันนี้ก็ทุกคนสามารถที่จะ เป็นกองกลางนะคะ มานั่งชิลหรือว่ามาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยแหละให้เป็นประโยชน์นะคะ ปลูกผัก ถึงเวลาอาหารเย็นนะคะ วันนี้ไอ plan นะคะ ว่าอาจจะทำเป็นต้มข่าไก่นะคะ ตอนเย็นไอจะเน้นไม่ค่อยกินหนักมากนะคะ ก็จะเน้นเป็นพวกซุปซะมากกว่านะ เพราะว่า ไม่ได้ลดน้ำหนักนะ แต่คิดว่าแบบไม่ค่อยอยากทานเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ว่าจะทำต้มข่าไก่ก็เลยไปร้านเอเชียมานะคะ ไอไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวมันจะติดหน้าทุกคนนะคะ ไอก็เลยว่าซื้อของมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วพวกผักใบกะเพราหรือผักไทยเราสามารถซื้อได้แต่ราคาก็อย่างที่บอกก็อาจจะต้องแพงกว่าที่เมืองไทยแน่นอน เพราะในเรื่องของการขนส่งนะคะ วันนี้ไอทำต้มข่าไอก็เลยซื้อข่าสดมานะคะ ราคาก็เดี๋ยวไอจะบอกเป็นราคาไทยเป็นภาษาเขียนไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่านะคะ ราคา4แฟรงค์30เนอะ ก็ให้มาหลายหลายหัวอยู่นะคะ ก็ทำต้มข่าไก่วันนี้จะทำเป็นเห็ดด้วยนะคะ ใส่2เห็ดเป็น เห็ดหูหนูนะคะ อันนี้ ราคาอยู่ที่2แฟรงค์90นะคะ แล้วก็เห็ดอันนี้นะคะ ชอบกินมากเลยอะ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ ดูดิลืมชื่อขอโทษขออภัยด้วย เห็ดอันนี้นะคะ ราคา2แฟรงค์70นะคะ แล้วก็วันนี้ว่าจะใส่เป็นผักฉ่อยนะคะ ผักฉ่อยก็มีทั้งหมด2หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา ก็ประมาณ6แฟรงค์85นะคะ ผักฉ่อย แล้วก็ถ้าเป็นกะทินะคะ อันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะ กล่องเล็กจะอยู่ที่1แฟรงค์95นะคะ เพราะว่าอายจะเอามาใส่ต้มข่าไก่เนอะ แล้วก็ซื้อขนมจีนมาด้วย อยู่ที่นี่ไม่อดตายนะจ๊ะ ขนมจีนก็มีนะคะ อายซื้อเป็นขนมจีน เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมจีนข้าวหอมนิลนะคะ ก็อันนี้อยู่ที่2แฟรงค์50นะคะ แล้วก็ซื้อซอสผัดไทยด้วยนะคะ เพราะอายเป็นเวกันนะคะ ก็รู้สึกว่าซอสผัดไทยอันเนี้ยของอะไรยี่ห้ออะไรเอ่ยขอโทษค่ะ เพนตานะคะ เขาก็จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ซึ่งไอก็จะชอบซื้อยี่ห้อนี้นะคะ ซอสผัดไทย หรือจริงๆทำเองก็ได้ง่ายกว่า แต่นี้มาแบบแนวแบบขี้เกียจ ถ้าวันไหนขี้เกียจก็ใส่ ซอสผัดไทยอันนี้ไปนะคะ แล้วก็อีกอันนึงขาดไม่ได้เลยชอบมาก ก็คือน้ำมันงา นะคะ น้ำมันงาอันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวขอดูราคา 4แฟรงค์95นะคะ 1 ขวด วันนี้ไอก็ไปช้อปปิ้งมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะทำต้มข่าไก่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตานั้นจะน่าทานไหมคะ ลองดูนะคะ